ประชุมสภาเทศบาลเมืองหัวหินสมัยสามัญสมัยที่ 3 ค่ะ วันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองหัวหิน นายอุดม ดวงแข ประธานสภาเทศบาลเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมีนายอมร พัดทอง รองประธานสภา นางสาววีรนันท์ ฮึกหาญจิรโรจน์ เลขานุการสภา และสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 3 เขต พร้อมด้วยนางสาวไพลิน กองพันธ์ นายอติชาติ ชัยศรี รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ก่อนจะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมรวมทั้งสิ้น 17 วาระ สภาได้รายงานการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา พร้อมแจ้งประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 แก้ไขครั้งที่ 2 จากนั้นนางสาวไพรินทร์ กองพันธ์ รองนายกเทศมนตรี รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินซึ่งติดราชการ ขึ้นรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาล ประจำปี พ.ศ. 2565 และญัตติขอรับความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 พิจารณาในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 จากนั้นเข้าสู่ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่เพื่อจัดซื้อคุรุภัณฑ์สำนักงาน คุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์ งานเลขานุการผู้บริหาร สำนักปลัดเทศบาล งานส่งเสริมการท่องเที่ยว สำนักปลัดเทศบาล สำนักช่าง กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และกองคลัง ญัตติเพื่อจัดซื้อคุรุภัณฑ์สำนักงาน และจ่ายเป็นค่าปรับปรุงที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าต่อเติมห้องเก็บเอกสาร บริเวณอาคารที่จอดรถชั้น 6 สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน สำนักช่าง ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อจ่ายเป็นค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภค โครงการก่อสร้างปรับปรุงที่จอดรถหน้าอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล นอกจากนี้มีญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ เพื่อจัดซื้อคุรุภัณฑ์การแพทย์และจ่ายเป็นค่าก่อสร้างสาธารณูปโภค การโครงการก่อสร้างกำแพงรั่วและประตูทางเข้า ณ ศูนย์จักรกล ซอยหัวหิน 102 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ญัตติที่ประชุมในครั้งนี้สมาชิกทั้งหมดก็ยกมือขานรับ ทำให้เรื่องผ่านสภาไปโดยไม่มีปัญหา ในส่วนวาระอื่นๆนั้น สมาชิกสภาบางท่านได้ยกมือสอบถาม เน้นเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ด้านสาธารณูปโภคต่างๆ จากสมาชิกสภาเทศบาลที่ยกมือสอบถาม ปัญหาดังกล่าวนั้น คณะผู้บริหารพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ตอบข้อซักถามจนเสร็จสิ้น